นิทานธรรมกับท่านววชิรเมธี สนับสนุนโดย บริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัด ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย สนับสนุนให้เยาวชนไทยมีความรู้คู่คุณธรรม
ว่าไงลูกแฟนรายการเขียนมาถามอะไรเหรอ
อืมเขาฝากมาถามว่าเขาไม่มีความสุขเลยครับ โดนจับผิดประจำอะครับ เขาจะทำไงดีครับ
พระอาจารย์ว่าเรื่องนี้ตอบง่าย คือเราทุกคนเกิดมาก็มักจะถูกจับผิดอย่างนี้แหละลูกพระอาจารย์มีกวีบทหนึ่งจะว่าให้ฟังนะ เกิดเป็นคนก็ต้องทนให้เขาด่า จะทำดีทำบ้าเขาด่าหมด ถ้าทำดีเขาก็ด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวรถเขาก็ด่าว่าไม่ตรง เพราะฉะนั้นอ่านต้องบอกแฟนรายการคนนี้นะลูกที่เขียนจดหมายมาถามอันกับพระอาจารย์เนี่ยว่าถ้าถูกจับผิดจะทำยังไง ก่อนอื่นเนี่ยขอให้ทำใจได้เลยว่าเราเกิดมาเป็นคนเราก็จะถูกด่าถูกตำหนิถูกจับผิดอย่างนี้แหละเรื่องที่สองพระอาจารย์ขอตอบเป็นนิทาน ที่วัดแห่งหนึ่งมีพระอยู่กันเป็นร้อยรูปเลยนะลูก แล้วจะมีหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่งท่านชอบจับผิดคนอื่น มีอยู่วันหนึ่ง ท่านนั่งอยู่กุฏิฝั่งตรงนี้ มองไปยังกุฏิฝั่งตรงกันข้าม ท่านเห็นหน้ากุฏิฝั่งตรงกันข้ามเปิดก๊อกน้ำทิ้งเอาไว้ ทีนี้แทนที่หลวงพ่อท่านเห็นแล้วจะเดินลงไปปิดก๊อกน้ำใช่ไหม ท่านไม่ทำ ท่านไปหยิบดินสอปากกามาแล้วก็มานั่งจ้องจากฝั่งกุฏิของท่าน จ้องไปยังกุฏิฝั่งโน้น แล้วพอมีพระมีเณรรูปไหนเดินผ่านไปผ่านมา เณรเดินผ่านมาหนึ่งรูปหลวงพ่อท่านก็ขีดหนึ่งขีด ผ่านมาสองรูปท่านก็ขีดสองขีด จนกระทั่งถึงตอนเย็นวันนั้นมีพระมีเณรเดินผ่านกุฏิหลังนั้นสิบห้ารูปแต่ไม่มีรูปไหนปิดก๊อกน้ำเลย เห็นไหมท่านก็ทำสถิติเอาไว้พอถึงวันศุกร์ปุ๊บ ท่านนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม แล้วท่านก็ลุกขึ้นพูดในที่ประชุมว่า วัดเรานี้นะ ที่มันต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟแพงๆทุกวันนี้ก็เพราะว่าเต็มไปด้วยคนเห็นแก่ตัว มีอยู่วันหนึ่งผมเห็นกุฏิโน้นเปิดน้ำทิ้งเอาไว้ มีคนเดินผ่านตั้งสิบห้าคนผมจดไว้หมดแต่ไม่มีใครปิดก๊อกน้ำเลย หลวงพ่อท่านพยายามที่จะจับผิดคนอื่นว่าไม่มีใครปิดก๊อกน้ำเลยใช่ไหมพอท่านพูดจบเณรน้อยก็ลุกขึ้นยืนหลวงพ่อครับ หลวงพ่อเห็นมีคนเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้เป็นคนแรกใช่ไหมครับ หลวงพ่อก็บอกใช่ เณรน้อยก็โยนคำถามตอบไปหลวงพ่อเห็นคนแรกทำไมหลวงพ่อไม่ปิดซะเองล่ะครับ ปิดซะเองมันก็สิ้นเรื่องใช่ไหม หลวงพ่อเจอคำถามอย่างนี้ปุ๊บ นั่งนิ่งเลยเห็นไหมพระอาจารย์สรุปอย่างนี้ว่า คนที่คอยจ้องแต่จะจับผิดคนอื่น จะมองเห็นแต่ข้อบกพร่องของคนอื่นแต่มองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง สำหรับน้องๆที่เขียนจดหมายมาถามพระอาจารย์กับน้องอ่านเมื่อกี้นะครับ พระอาจารย์ก็อยากจะสรุปเอาไว้ว่าเราทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ถูกนินทาจะไม่ถูกจับผิด เพราะว่าเราอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนเกิดเป็นคนอย่ากลัวคำนินทา
ถ้าใครมีปัญหาอยากถามพระอาจารย์ เขียนจดหมายมาตามที่อยู่นี่เลยนะครับ พระอาจารย์ครับงั้นผมลานะครับ
เจริญพรลูก